จะพูดว่าแบบ feel แบบรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเอามาไม่ได้ ก็เลยอยากได้ ข่อยก็เลยอยากได้ทันที พอมันเอามาไม่ได้ปุ๊บมันอยากได้ทันทีเลย ไม่รู้เป็นอะไร ตกกุ้งวันนี้ไม่เหมือนตกกุ้งวันนั้น แม่ตามด่าฉัน ทั้งไลทั้งเช้าทั้งเย็น แม่มาตามด่าเหมือนว่าฉันถูกขู่เข็ญ ทั้งเช้าทั้งเย็น แม่เห็นฉันเป็น อะไร ลูกทำงานหนัก ตกกุ้งตั้งแต่ตี 5 แม่ยังมาด่า ว่าลูกนั้นชวนเพื่อนไหม ขายของช่วยพ่อ พ่อยังมาด่ากลางไลฟ์ ลูกทำอะไร ก็เหมือนจะผิดไปหมด <coughs> เหนื่อยนะ ตกกุ้ง หาคอร์ดไม่เจอหาคีย์ไม่พ้อ ลูกทำงานหนัก ตกกุ้งตั้งแต่ตี 5 พ่อแม่ยังมาด่า มาด่า มาด่า ว่าลูกเพื่อนไหม หาคอร์ดเจอแล้ว แต่งต่อเลย ตกกุ้งวันนี้ ไม่เหมือนตกกุ้งวันนั้น แม่ตามด่าฉัน ทั้งไลทั้งเช้าทั้งเย็น แม่มาตามด่า เหมือนว่าฉันถูกขู่เข็ญ ขู่เข็ญ ขู่เข็ญ เอ้า แม่มาตามด่า เหมือนว่าฉันถูกขู่เข็ญ ขู่เข็ญ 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 แม่มาตามด่า เหมือนว่าฉันถูกขู่เข็ญ ขู่เข็ญ ทั้งเช้าทั้งเย็น แม่เห็นลูกเป็นอะไร พ่อทำงาน แม่ทำ ลูกทำงานหนัก ตกกุ้งตั้งแต่ตี 5 ขายของช่วยพ่อ พ่อยังมาด่ากลางไหล ลูกทำอะไร ก็เหมือนจะผิดไปหมด อยากมีความรัก ลูกไม่ได้อยากตกกุ้ง ฮ่า อยากมีความรัก ลูกไม่ได้อยากตกกุ้ง ขี้เกียจกางมุ้ง ลูกนั้นอยากนอนห้องแอร์ อยากนอน อยากนอนกับแฟน ลูกไม่อยากนอนกับแม่ แฟน ลูกไม่เนี่ยอยากนอนกับแม่ แม่ แม่ อยากมีความรัก ลูกไม่ได้อยากตกกุ้ง ขี้เกียจกางมุ้ง ลูกนั้นอยากนอนห้องแอร์ ลูกอยากมีแฟน ไม่อยากนอนกับแม่ เพราะลูกไม่แคร์ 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 ลูกนั้นจะไม่แคร์หรอก <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวชูตี้จดไว้ก่อน กลัวจำไม่ได้ อ่านไว้ก็ได้ อยากมีความรัก ลูกนั้นไม่อยากตกกุ้ง ขี้เกียจกางมุ้ง ลูกนั้นอยากนอนห้องแอร์ อยากนอนกับแฟน ลูกไม่อยากนอนกับแม่ เพราะลูกไม่แคร์ ลูกไม่เคยแคร์แม่หรอก จบ ชื่อเพลงว่า เนรคุณ ก็นอนกับแม่ก็มันกางมุ้งอ่ะก็อยากนอนกับแฟนอ่ะ เต็มเพลงเหรอตอนนี้ยังจำเนื้อไม่ได้เลย เมื่อกี้ร้องว่าอะไรนะ ช่วยกันจำนะ จิ้มใจจบก่อน ชูตี้ร้องไม่ได้ชูตี้เสียงหาย จิ้มใจจบให้ชูตี้ก่อนนะ2ออเดอร์ชูตี้ขอ2ออเดอร์มา จิ้มจ่ายจบให้ชูตี้ แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนฮอตพอต ตกกุ้งวันนี้ไม่เหมือนตกกุ้งวันนั้น แม่ตามด่าฉัน ช่างไล่ทั้งเช้าทั้ง เย็น แม่ มันร้องว่าอะไรนะแม่มาตามด่าแม่มาตามด่าเหมือนว่าฉันถูกคู่แข่ง มาตามด่าเหมือนว่าฉันถูกคู่แข่ง ทั้งเช้าทั้งเย็น ลูกเป็นอะไร ลูกทำงานหนัก ตกกุ้งตั้งแต่ตี 5แม่ยังมาด่า ว่าลูกนั้นชวนเพื่อนไหม ขายของช่วยพ่อ พ่อยังมาด่ากลางไหล ลูกทำอะไร ก็เหมือนจะผิดไปหมด มาลองไงต่อนะ อยากจะมีแฟนลูก อยากจะมีแฟน ลูกนั้นไม่อยากตกกุ้ง ขี้เกียจกางมุ้งเพราะ ลูกนั้นอยากนอนห้องแอร์ ฮ่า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  อ๋ออยากมีความรักอยากมีความรัก ลูก อยากมีความรัก ฉันไม่ได้อยากตกกุ้ง ขี้เกียจกางมุ้งลูกนั้นอยากนอนห้องแอร์ คนละออเดอร์ค่ะ อะไรต่อ อยากนอนกับแฟน ลูกไม่อยากนอนกับแม่ กับแม่ เพราะฉันไม่แคร์ฉันไม่ เคยแคร์แม่หรอก ทุกคนเป็นส่วนร่วมกับหนู หนูไม่ได้แต่งคนเดียว หนูไม่ได้แต่งคนเดียว ทุกคนช่วยหนูแต่ง และพยายามให้หนูร้อง และหนูก็แต่งขึ้นมา และทุกคนก็เป็นอยู่ในทีมกับหนู หารกับหนูทุกคน ทุกคนที่ดู เอ้า มีแต่คนบอกไม่หารไม่หาร เอ้า ทุกคนทุกคนอยู่ทีมกับหนู หารกับหนูทุกคนทุกคน คนที่อยู่ในนี้ที่ช่วยกันเชียร์ให้ชูตี้ แต่งให้จบ แล้วถ้าแม่ด่า ช่วยกันหารหน่อยนะ ไม่มีใครช่วยเลยอะ รักหนูจริงไหมเนี่ย